คลิปนี้คือคลิปสุดท้ายแล้วของทริปตะลุยเกาะคิวชู วันนี้จะพาไปเมืองที่ขึ้นชื่อว่าน้ำพุร้อนเยอะที่สุดในญี่ปุ่น เมืองนั้นก็คือเบปปุพอถึงเมืองเบปปุก็ซื้อตั๋วรถบัสแล้วก็อย่าลืมซื้อตั๋วสำหรับเข้าเยี่ยมชมน้ำพุร้อนทั้ง 7 ด้วยนะ เบปปุเป็นเมืองที่มีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติมากกว่า 2,000 แห่ง และผลิตน้ำพุร้อนได้มากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลย บ่อที่เราจะพาไปชมบ่อแรกก็คือบ่อนรกเลือดสีแดงเข้มเหมือนลาวา เพราะมีธาตุเหล็กและแร่ธรรมชาติเข้มข้นที่สุดในญี่ปุ่น บ่อถัดมาเป็นบ่อนรกทะเลนะ เป็นสีฟ้าสวยเหมือนทะเลจริงๆ เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อพันปีก่อนอุณหภูมิสูงสุดถึง 98 องศา บ่อหัวพระปีศาจเพราะฟองโคลนที่เดือดเป็นตุ่มๆ เหมือนหัวพระแบบบิณฑบาตโผล่ขึ้นมา เสียงปุดๆ ก็คือเพลินมาก บ่อนี้แปลตรงตัวว่านรกหม้อหุงข้าว เพราะในอดีตเขาใช้ไอน้ำจากบ่อนี้ในการหุงข้าวถวายเทพเจ้า ที่นี่มีบ่อน้ำพุร้อนหลากหลายแบบในที่เดียวเลย ทั้งบ่อสีฟ้า บ่อสีแดง และบ่อโคลนเดือด บางบ่อก็มีกลิ่นกำมะถันแรง บางบ่อก็ใสน่ารัก เดินไปก็มีจุดให้ลองพ่นไอน้ำ ลองต้มไข่ ลองแช่เท้า มีกิจกรรมให้เล่นสนุกเยอะแยะเลยแหละ บ่อถัดมามีชื่อเล่นเท่ๆว่านรกจระเข้เพราะเขาเลี้ยงจระเข้อยู่ในโรงเรือนที่ใช้พลังงานจากบ่อน้ำพุร้อน มีทั้งสายพันธุ์จากแอฟริกา เอเชีย และอเมริการวมแล้วมากกว่า 70 ตัว ปิดท้ายด้วยบ่อนรกน้ำขาวสีขาวขุ่นเหมือนน้ำนมเงียบสงบเหมือนสวนญี่ปุ่น อุณหภูมิน้ำอุ่นๆพอสมควรและยังมีพิพิธภัณฑ์ปลารอบๆด้วย เมื่อชมบ่อน้ำพุร้อนครบแล้วเราก็นั่งรถบัสกลับเข้าตัวเมืองเพื่อเดินเล่นในเมืองเบปปุรอรถไฟขากลับ เดินเล่นรอบๆเมืองเบปปุก็เดินมาเจอเบปปุทาวเวอร์หอคอยเก่าที่มองเห็นวิวเมืองได้รอบเลย ก็เดินเล่นเรื่อยๆ จนเจอสวนติดทะเล บรรยากาศดีมากลมเย็นวิวพระอาทิตย์ตกโรแมนติกไม่ไหว ขากลับแล้วก็นั่งรถไฟกลับสถานีฮากาตะโชคดีมากวันนั้นเขาเริ่มเปิดงานคริสต์มาสพอดี สวยมากเดินถ่ายรูปฟินสุดๆ นี่ก็จบทริปคิวชูแบบเต็มหัวใจคิวชูเป็นเกาะที่น่ารักมากธรรมชาติก็ดีเมืองก็อบอุ่นใครมีแผนจะมาเที่ยวอย่าลืมกด save คลิปนี้ไว้นะคะ